และมาดูทางด้านของสิ่งแวดล้อมนะครับถึงแม้ว่ากรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตโรงงานในพื้นที่บ้านหนองหอยอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีมาตั้งแต่ปลายปี 2567 นะครับแต่โรงงานต้นตอมลพิษในพื้นที่เนี่ยไม่ได้ดำเนินการตามคำสั่งแต่อย่างใดเลยนะครับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยจำเป็นต้องทำหน้าที่เฝ้าระวังด้านสิ่งแวดล้อมด้วยตนเองจะเป็นอย่างไรครับติดตามจากรายงานนี้
เนี่ยทุกวันเนี่ยเขาก็ยังทำอยู่เลยพอเขาเริ่มทำเนี่ยกลิ่นมันก็จะมาถึงบ้านเลยส่วนมากก็จะทำคืน
หลังศาลมีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตการประกอบกิจการทุกรูปแบบกับโรงงานบริเวณหมู่ 10 บ้านหนองหอย อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งกินเนื้อที่ประมาณ 200 ไร่ โดยเมื่อเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมเข้าตรวจสอบพบว่าเป็นโรงงานเถื่อนจำนวน 4 โรงงาน
สร้าง ถ้าจำไม่ผิดสร้างปี 60 หรือ 61 กลางวันมันจะมีกลิ่นไม่ค่อยแรงแต่กลางคืนน่ะมันจะกลิ่นมันจะแรงเพราะก็จะหลอมตอนกลางคืนมันจะเป็นเหมือนไฟไหม้ทองแดงอ่ะ มันจะเป็นแบบไฟไหม้แบบพวกโลหะ มันจะมีกลิ่นเหม็นคือแสบคอแสบจมูกปวดหัว แน่นหน้าอก
แม้ว่าจะมีการประกาศให้ยกเลิกการประกอบกิจการออกมาอย่างชัดเจน แต่ชาวบ้านที่ร่วมเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังด้านสิ่งแวดล้อม
ปลูกแต่ ไร่มัน
ยังคงต้องติดตามการทำงานของโรงงานต้นตอมลพิษอย่างต่อเนื่อง
รอน้ำฝน ตอนนี้ เพราะตั้งแต่สิ้นปีลมจะมาฝั่งนี้ทั้งวันทั้งคืนกลิ่นมันกลิ่นเหมือนน้ำกรด เหมือนน้ำกรดที่ออกจากหม้อแบตแต่อย่างน้อยๆก็ เขาก็หยุดไปหลายโรงแล้ว
ไม่ได้ แต่ยังมีบางโรงที่ยัง
มีบางโรงที่ยังทำอยู่
ด้วยเข้าข่ายฝ่าฝืนคำสั่งศาล เพราะชาวบ้านยังสังเกตพบรถบรรทุกเข้าออก และมีแรงงานข้ามชาติสลับหมุนเวียนเข้าบริเวณภายในโรงงานตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน
พอคำสั่งศาลพอเจ้าหน้าที่เข้าตรวจ พอเจ้าหน้าที่ออก หลังจากเจ้าหน้าที่ออกโรงงานก็เดินเครื่องเลยโรงงานก็เดินเครื่องต่อ ไม่มีการหยุด
เราแบบขยับบ้านถอยชีวิตให้ไปหนีลมหน่อยได้ไหมคะ
ที่ก็อยู่ฝั่งนี้ ก็จะโดนลมตลอดถ้าลมไปในคลองก็จะเป็นน้ำเสียเสียมาหลายปีแล้ว
ไปทาง แล้วใช้ทำกิจกรรมอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ด้านชาวบ้านวัย 50 ปีรายหนึ่งที่อาศัยอยู่บริเวณทางเข้าโรงงานต้นตอมลพิษ
4-5 ปีแล้วเนี่ย
ยอมรับว่าถูกคุกคามและได้รับการเสนอเงิน
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เพื่อให้ยุติการร้องเรียน
ที่น้ำมันดินมันเป็นแบบนี้
แต่ด้วยความตั้งใจแน่วแน่ที่จะรักษาผืนแผ่นดินของบรรพบุรุษเอาไว้
ดินมันดำ เพราะแต่ก่อนนี้ก็จะเอา พวกขี้เถ้า
รวมทั้งตระหนักถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่กำลังคืบคลานเข้าใกล้มาในทุกวินาที
ดำ ของโรงงานนะ ที่ออกจากฝาบ่อ ก็จะมาโถมตักแถวๆนี้
ทั้งกลิ่นเหม็นและแหล่งน้ำที่เน่าเสีย
เนี่ยช่วงดินเนี่ยมันจะดำอ่ะ จะดำหมดอ่ะ มันจะมีกลิ่นเหม็นแต่ก่อนนี้ปลาเยอะเดี๋ยวนี้ไม่มีปลาแล้วถ้าเกิดสูบไปแล้วเอาไป ไว้ในถังหรือในโอ่งมันจะดำมันจะจับโอ่งจับถังดำใช้อาบได้ แต่มันก็มีกลิ่นนะกลิ่นมันจะ ออกเหม็นเน่าๆ
จึงจำเป็นต้องยืนหยัดเป็นหูเป็นตาและรวบรวมหลักฐานผ่านมูลนิธิด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อเอาผิดผู้ประกอบการโรงงานต้นตอมลพิษดังกล่าวต่อไป
คนที่ ต่อสู้ ก็เริ่มเหลือน้อยเขาเรื่อย ก็โดนข่มขู่จากโรงงาน เขาเสนอมาแล้วแต่ผมไม่รับ ผมบอกเขาบอกว่า ผมไม่รับหรอกเศษเงินของโรงงานน่ะ ผมบอกงี้เลยผมไม่รับหรอกเศษเงินของโรงงาน ใครจะรับก็รับไปผมพูดอย่างนี้ จนยื่นเรื่องถึงรัฐมนตรี เขาลงมาตรวจ พอตรวจแล้ว เจ้าหน้าที่ออกโรงงานก็ ทำงานเหมือนเดิม ผมก็ยังแปลกใจว่า คนเหล่านี้ ทำไมถึงไม่เกรงกลัวกฎหมายไทย
หลังทีมข่าวรับข้อมูลคำกล่าวอ้างจากชาวบ้านในพื้นที่ที่เชื่อมั่นว่าโรงงานดังกล่าวยังคงลักลอบเดินเครื่องจักรทั้งกลางวันและกลางคืนทีมข่าวจึงเฝ้าสังเกตการอยู่รอบนอกและได้พบว่าโรงงานดังกล่าวยังคงมีรถบรรทุกและมีแรงงานอยู่ด้านในบริเวณโกดังขณะกำลังขนวัตถุบางอย่างขึ้นบนรถบรรทุก แม้ภาพที่ปรากฏไม่สามารถยืนยันได้ว่าโรงงานดังกล่าวยังคงประกอบกิจการกำจัดกากอุตสาหกรรมอยู่หรือไม่แต่ชัดเจนว่าการกระทำที่ปรากฏนับเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งและระเบียบจากทางราชการโดยไม่เกรงกลัวกับกฎหมายไทย
1 ปี ไม่ท้อ ผมยังไม่ท้อคือผมต้องต่อสู้ต่อไป ถ้าเกิดท้อปุ๊บ โรงงานก็จะสร้างขึ้นมาอีก แล้วลูกหลานน่ะจะอยู่ยังไง ผมเชื่อได้แน่ว่าน้ำใช้ไม่ได้
แม้ว่าจะมีข้อหาอยู่ระหว่างฟ้องร้องดำเนินคดีรวมกว่า 20 คดีแต่โรงงานทุนต่างชาติที่ก่ออาชญากรรมด้านสิ่งแวดล้อม ยังไม่ได้ดำเนินการแก้ไขปรับปรุงแต่อย่างใด ทั้งกรณีบ่อพักน้ำที่เป็นบ่อทิ้งกากอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ซึ่งนับเป็นต้นตอของปัญหาระบบนิเวศแหล่งน้ำใต้ดินปนเปื้อน ดังเช่นกรณีเดียวกับโรงงานวินโปรเซสอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน